สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ เรามาตำมะละกอกันนะคะ นี่ค่ะ มะละกอค่ะ ปลูกจากสวนนะคะ มะละกอสีเหลืองนะคะ แล้วเราก็มาใช้ห่อเอาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ FC ที่น่ารักทุกท่าน มาตำมะละกอกันนะคะ เราทำเริ่มต้นเราปอกเปลือกแล้วเราก็มาใช้ไม้ขูดแบบนี้นะคะนี่ น่ากินค่ะ FC นี่ค่ะ มันก็จะสุกแล้วนะคะ FC เนี่ย ถ้าพรุ่งนี้นะสุกกินได้เลยนะคะเนี่ย เราทำอย่างนี้นะคะ เราจะได้ตำกันไวๆ เราต้องขูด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 อย่างนี้นะคะ FC เราขูดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะขูดเอาพอประมาณนะคะ FC นี่ค่ะ โอ้ กระถินเม็ดใหญ่นะคะเนี่ย ฝักก็ใหญ่ด้วยนะคะ FC นี่ค่ะ แล้วเราก็มาแกะนะคะ นี่ค่ะ เม็ดใหญ่ นี่ค่ะ เรามาแกะนะคะ ขั้นตอน เราห่อเสร็จแล้วเราก็มาแกะเม็ดกระถินนะคะ นี่ค่ะ FC ส่วนส้มของมันเราจะใช้หมากกอกนะคะ หมากกอกส้มของมันนะคะ ส่วนนี้เขาเรียกว่าหมากเขือคายนะคะ FC เราจะเอามาทำเป็นส้มของมันนะคะ จ้างตอนน่ะ จ้า จ้า ขอว่าสั่ง เก็บอันหน่อยดิ มันจะอันนั้นเนี่ย อันหน่อยดิ มันมาใส่ของผม อันน้อยๆ มันค่ะ อันน้อยๆ มันพอดี นี่มันอ่อนนะ มันเกือบเป็นมก มันก็อ่อนนะ FC มะละกอขนาดยังไม่สุกนะคะเนี่ย หวานอร่อยนะคะ มาเด้อ มาเด้อ มากินมะละกอด้วยกันนะคะ FC นี่ค่ะ เพิ่งปิดมานะคะ จากต้นและจากสวนป้าอยู่ข้างบ้านนะคะ FC
น้อยสุด
ถ้าพรุ่งนี้น่ะ เรากินพรุ่งนี้น่ะ น่าจะอร่อยกว่านี้นะคะ FC อร่อยค่ะ FC ทุกท่าน อร่อย หวานด้วยนะคะ FC นี่ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินมะละกอสุกๆ ด้วยกันนะคะ เราก็จะแกะเม็ดกระถินไปด้วย กินไปด้วยนะคะ FC กลีบใหญ่ๆ เลย เพราะว่ามันหวานดี ปลูกเองนะคะ FC ปลอดสารพิษด้วยนะคะ
ເຈົ້າພັດບໍ່ເອົາກ້ອງໜ້າ ໄດ້ຊິເห็ນໜ້າເຈົ້າ.
เห็น ปิ้นมาทีแล้ว
ເຈົ້ານະບໍ່ເຫັນໜ້າເຈົ້າ.
ບໍ່ເຫັນແລ້ວ. ເບິ່ງໝູມາຄິດຢູ່ເນາະ.
ຂໍເບິ່ງທາງ.
ເຫັນທາງມັນຈະໂຍກໄປເດີ້.
ໂຍກເນຍ ຕົວນີ້ບໍ່ໝາແມ່ເຂົ້າເອງ. ສົມພໍເນາະ ຄືວ່າອັນເປັນຕາອີດູມັນ.
ส่วนหมาก็สงสัยอยากกินมะละกอนะคะ FC เพราะว่ามันหวานนะคะ กินไปด้วยนะคะ FC เอ้า ส่วนหมาก็ไม่สนใจนะคะ หมาไม่กินเรากินเองนะคะ ค่ะ เอ๊ะ เราจะขูดเส้นสีเขียวเพิ่มเติมนะคะ FC มันจะได้สีสันน่ากินนะคะ แล้วเราก็มาคอยดูตอนที่เราจะตำ มันจะน่ากินขนาดไหนคะ FC เรากลางคืนนี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ โปรดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ